네.
ครับก็ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับบทเพลงอันไพเราะจากทีมคณะมิชชั่นทีมจากประเทศเกาหลีนะครับ พระวจนะของพระเจ้าที่จะมาถึงเราในเช้าวันนี้นะครับอยู่ในพระธรรมยอห์นบทที่ 5 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 18 นะครับแต่ผมจะอ่านข้อที่ 6 ถึงข้อที่ 9 นะครับผม เมื่อพระเยซูทรงทอดพระเนตรคนนั้นและทรงทราบว่าเขาป่วยอยู่อย่างนั้นนานแล้วพระองค์ตรัสกับเขาว่าเจ้าปรารถนาจะหายโรคหรือคนป่วยนั้นทูลตอบพระองค์ว่าท่านเจ้าข้าเมื่อ น้ำกำลังกระเพื่อมนั้นไม่มีผู้ใดที่จะเอาตัวข้าพเจ้าลงไปในสระและเมื่อข้าพเจ้ากำลังไปคนอื่นก็ลงไปก่อนแล้วพระเยซูตรัสกับเขาว่าจงลุกขึ้นยกแคร่ของเจ้าเดินไปเถิดในทันใดนั้นคนนั้นก็หายโรคและเขาก็ยกแคร่ของเขาเดินไปครับเราจะรับฟังพระวจนะของพระเจ้านะครับผ่านทางศาสนาจารย์ Yoonho Han นะครับในหัวข้อพระเยซูเสด็จไปที่เบธซาดานะครับขอเรียนเชิญอาจารย์นะครับ
Nice to meet you.
ยินดีที่ได้พบทุกท่านนะคะ
This is my very honor to be here.
ยินดีที่เราได้มาอยู่ที่นี่ด้วยกัน
Probably it is one of the normal day for you, but it is very special day for me.
ซึ่งถือว่าเป็นวันที่พิเศษมากๆเลยสำหรับอาจารย์
Our group came last night, 11 p.m.
เรามาถึงเมื่อคืนนี้นะคะตอน 11 โมง
And early in the morning, I be here to share God's message to you.
แล้วก็เช้านี้ได้มาอยู่ที่นี่เพื่อที่จะแบ่งปันพระวจนะคำให้ทุกท่าน
I want to share honestly, at the first time my friend asked me to deliver a message in Korean to Thai.
ก็ต้องยอมรับเลยว่านี่คือครั้งแรกนะคะที่จะเทศนาเป็นภาษาเกาหลีแล้วก็แปลเป็นไทย
But someday later he said, I need to deliver my message in English.
แล้วก็แต่ว่าต้องเป็นภาษาอังกฤษก่อน
So I pray God to give me the gift of the Spirit.
ก็อธิษฐานกับพระเจ้าว่าขอพระเจ้าให้สติปัญญาแล้วก็ขอพระวิญญาณทรงนำ
So because of the Spirit, maybe we can understand the what really want to speak to all of us.
ซึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์นี่เองที่จะทำให้พวกเราเข้าใจซึ่งกันและกันนะ
I want to share about the story. Maybe many of you already have heard and know about that.
เรื่องที่ผมจะแชร์ในวันนี้เชื่อว่าหลายท่านอาจจะเคยได้ยินมาก่อนแล้ว
There is a Paul near Jerusalem.
นี่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในเยรูซาเล็ม
There are five covered colonnade.
ซึ่งที่นั่นเนี่ยมีศาลาทั้งหมด5หลัง
There are so many patients.
แล้วก็มีคนเจ็บป่วยเยอะแยะมากมาย
And they put the name, the place, House of Grace.
แล้วก็ได้เรียกชื่อสถานที่นั้นว่าบ้านแห่งพระคุณ
So I want to share about the God's grace to you.
และวันนี้ผมก็จะมาแชร์เรื่องเกี่ยวกับบ้านแห่งพระคุณให้กับทุกท่านได้ฟัง
This is God's grace to be here to share God's message because God saved us and also speak to all of us still today.
ก็พระเจ้าได้ทรงประทานให้กับพระคำตอนนี้เพื่อให้เราได้เห็นในพระคุณของพระเจ้าด้วยกัน
I heard that there are very long history this hospital in Thai Christian history. They said 76 years of this hospital.
ผมได้ทราบว่าโรงพยาบาลแห่งนี้เป็นโรงพยาบาลคริสเตียนที่ก่อตั้งมานานยาวนานถึง 76 ปีแล้ว
I think that this is the evidence how God loved Thai.
และนั่นเป็นสิ่งที่แสดงว่าพระเจ้าทรงรักคนไทยมากแค่ไหน
But as we know already, the story shows us that is not the story about grace.
และนี่คือเป็นสิ่งที่เดี๋ยวเราจะได้ยินด้วยกันนะคะสำหรับเรื่องราวที่เราจะได้เห็นพระคุณของพระเจ้า
We are living in the place like Bethesda.
เราอาศัยอยู่ในสถานที่ที่เหมือนกับเบธซาธาเลย
I believe Bethesda is a hospital and church.
ผมคิดว่าเบธซาธาก็เป็นเหมือนโรงพยาบาลแล้วก็คริสตจักรด้วย
Because Jesus came to this world to find the sinner and the patient.
พระเยซูทรงมาในโลกนี้เพื่อตามหาคนบาปแล้วก็คนที่เจ็บป่วย
So Jesus went to Bethesda.
พระเยซูคริสต์ทรงไปที่เบธซาธา
There was a miracle.
และที่นั่นก็ได้มีการอัศจรรย์เกิดขึ้น
When angel came,
เมื่อพระองค์ได้เสด็จไป
the water stirred, water moved.
เมื่อมีน้ำมันกระเพื่อมนะคะ
So they have a faith if the first person go into the water can be cured.
เขาเชื่อว่าเมื่อน้ำกระเพื่อมและมีคนแรกที่ไปถึงเนี่ยคนนั้นจะได้รับการรักษา
So there's one person who have been there for about 38 years.
ซึ่งมีผู้ชายคนหนึ่งเขามีอยู่ที่นั่นนะ38 ปีแล้ว
He believed that this is the house of grace.
เขาเชื่อมั่นในบ้านแห่งพระคุณที่นั่น
But actually that is not the house of grace.
แต่ที่นั่นกลับไม่ใช่บ้านแห่งพระคุณ
He didn't experience the real grace.
เขาได้เรียนรู้ประสบการณ์เกี่ยวกับปีแห่งการที่จะได้รับพระคุณนั้น
He just watched the person, another person cured because he went to the water at the first time.
เขารู้ว่าถ้าใครที่ไปถึงสระน้ำนั้นเป็นคนแรกถึงจะได้รับพระคุณ
So Bethesda is not the church or it's not the hospital. Bethesda is like this world we live.
เบธซาธาจึงไม่เหมือนกับโบสถ์หรือโรงพยาบาลแต่กลับเหมือนกับโลกใบนี้ที่เราได้อาศัยกันอยู่
We still have a expectation to have the miracle in our lives.
เราคาดหวังอยากจะได้รับพระคุณจากพระเจ้าสู่ชีวิตของเรา
Do you believe the miracle will be happening in our lives?
เราเชื่อไหมคะว่าจะมีการอัศจรรย์เกิดขึ้นในชีวิตของเราบ้าง
I do believe.
ผมเชื่อ
But many people don't experience the miracle of blessing.
แต่คนมากมายกลับไม่มีประสบการณ์เกี่ยวกับการอัศจรรย์แห่งการอวยพรนั้น
We are all like the man who have been there for 38 years,
เหมือนกับผู้ชายคนนั้นที่อายุ 38 ปีนั้น
expecting miracle, but we didn't see.
เขาคาดหวังการอัศจรรย์แต่ว่าก็ไม่เคยเห็นมันเกิดขึ้น
Actually, in our team, six of us, two is our elder and his wife.
Two of them.
สำหรับพวกเขานะคะก็เขาก็ไม่เคยเห็นในสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างที่เขาหวังไว้
And mother and daughter and aunt.
และแม่กับลูกนะคะก็ ไปถึง โอเค
And including me, we six of us came here. Six of us came here.
โอเคเขาก็มา ถึงที่นี่นะคะแล้วก็มาอยู่ด้วยกันกับเราที่นี่
I want to share a short testimony.
เขาอยากจะอาจารย์อยากจะแบ่งปันคำพยานบางอย่าง
Vincent, can you stand up, please?
ช่วยลุกขึ้นยืนขึ้นหน่อยนะคะ ก็เป็นคุณแม่แล้วก็คุณลูกนะคะ
So our youngest member in our team.
ซึ่งเธอเป็นสมาชิกที่อายุน้อยที่สุดของคริสต จักร
Why don't you have some
ปรบมือให้กับเธอหน่อยนะคะ
crowd? She is now 24 years old.
อายุ14เท่านั้นเอง
1 month ago, I heard the news she got a cancer.
เมื่อเดือนที่แล้วเราทราบข่าวว่าเธอ ป่วยเป็นมะเร็ง
Her father is a doctor.
คุณพ่อเธอเป็นคุณหมอนะคะ
And when the family and church member heard the news, we are so disappear.
ก็ทั้งคริสตจักรแล้วก็กลุ่มอนุชนของเขาเนี่ยเราก็อธิษฐานเผื่อเขา
So the hospital and doctor said she's going to be a very big problem and 1% of a survivor.
คุณหมอที่โรงพยาบาลได้บอกว่า เคสที่เธอเป็นเนี่ย มันใหญ่มากเลยแล้วก็มีแค่คนเดียวเท่านั้นแหละที่จะได้รับการรักษาได้
Her father came to me to pray for them 1 month ago.
คุณพ่อของน้องก็ได้มาหาอาจารย์แล้วก็ขอให้ได้อธิษฐานเผื่อเมื่อเดือนที่แล้ว
All church members prayed together.
สมาชิกในคริสตจักรก็ได้อธิษฐานเผื่อเธอ
And God show us what the grace is
และพระเจ้าก็สำแดงพระคุณของพระองค์เหนือชีวิตของเธอ
to all of us. So now she is really exciting and be part of this team to visit your country.
ตอนนี้เธอก็ตื่นเต้นนะแล้วก็ได้มาอยู่ตรงนี้ร่วมกันกับเรานะคะ
Because God gave us a real miracle and show us the how grace is it for us.
เพราะว่าพระเจ้าได้ทรงสำแดงพระคุณของพระองค์ผ่านทางชีวิตของเธอให้กับพวกเราได้เห็นด้วย
I think all of us as a Christian, we are looking for the blessing and grace.
เราเชื่อว่าเราต่าง อยากจะรอคอยพระคุณของพระเจ้าและการอวยพรที่มาจากพระองค์
But actually we are not in the place where the grace is.
แต่เราอาจจะไม่ได้อยู่ในสถานที่ที่เรียกว่าเป็นบ้านแห่งพระคุณ
So I think 2,000 years ago, Jesus visited Bethesda to show what is grace to All of us.
แต่ขอพระเจ้าที่จะสำแดงพระคุณของพระองค์ให้กับพวกเราได้เห็น
We need the person to show and invite us to invite to the kingdom of God to show what the grace is.
เราอยากจะได้ใครที่เขาสามารถสำแดงออกถึงพระคุณของพระเจ้าแล้วก็ทำให้คนอื่นได้เห็นพระคุณนั้นของพระองค์ด้วย
There are so many forfeit grace in this world. Just they put the sign, this is a house of grace, but there is no grace at all.
ก็คือถึงแม้ว่าโลกนี้จะเป็นอย่างที่เมื่อกี้ในพระคัมภีร์บอกว่าเบธซาธาเหมือนบ้านแห่งพระคุณแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยมีพระคุณเลยเพราะฉะนั้นเราอยากจะได้คนที่มีความเชื่อในการที่จะสำแดงพระคุณให้กับคนมากมายได้เห็น
Many people think the grace is not the grace. Grace can be a lucky.
หลายคนอาจจะรู้สึกว่าพระคุณอาจจะไม่ใช่พระคุณแต่มันเป็นเหมือนแค่ความโชคดีก็เท่านั้น
I believe God still shows us the grace in these days too.
ผมเชื่อว่าพระเจ้าจะทรงสำแดงพระคุณของพระองค์ให้กับเราที่นี่
That is the evidence we are here as a Christian, so worship together from Korea and from Thai together as like kingdom of God in the heaven.
และนั่นคือประจักษ์พยานอย่างที่ว่าทั้งเราที่เป็นคนไทยแล้วก็อย่างทีมของอาจารย์ที่มาจากเกาหลีได้มานมัสการพระเจ้าด้วยกันและนี่คืออาณาจักรของพระองค์
Because God saved us and still expecting our worship together.
เพราะพระเจ้าทรงช่วยกู้เราให้ได้รับความรอดแล้วก็ทรงหวังว่าอยากให้เราได้มีโอกาสนมัสการพระองค์ร่วมกัน
So I just want to invite you once again to the house of grace this morning.
ผมได้อยากเชิญชวนทุกท่านให้เข้ามาสู่บ้านแห่งพระคุณอีกครั้งหนึ่งในเช้าวันนี้
God still live alive and will show us what the grace is.
พระเจ้าจะทรงสำแดงพระองค์เองผ่านทางบ้านแห่งพระคุณนั้นด้วย
So I think Jesus went there 2,000 years ago, but she doesn't need to that. But rather than he sent us to this world to change this world into real Bethesda.
พระเจ้าทรงประทานพระเยซูคริสต์เข้ามาในโลกนี้เพื่อที่อยากจะเปลี่ยนแปลงแล้วก็ให้ทุกคนได้รับพระคุณนั้น
So please pray for this country and the people and show God's love to in this world as like Bethesda.
ให้เราอธิษฐานเผื่อสำหรับประเทศชาติของเราเผื่อผู้คนให้เขาได้รับการอวยพรแล้วเขาจะได้เห็นเบธซาธาในแผ่นดินนี้
My church name is We Are Church.
คริสตจักรของอาจารย์ชื่อว่าคริสตจักร We Are Church นะคะ
I believe church is not the building, but church is the people.
เราไม่ได้คิดว่าคริสตจักรเป็นเพียงแค่ตัวอาคารแต่หมายถึงผู้คน
The people who called out from this world.
ผู้คนที่ถูกเรียกออกมาจากโลก
That is the meaning of ecclesia.
นั่นก็คือเป็นภาษากรีกที่เรียกว่าเอ็กเคเซีย
Church is the group of people who called out from the world to into the kingdom of God.
คริสตจักรคือกลุ่มคนที่ถูกเรียกออกมาจากโลกเพื่อที่จะไปสู่อาณาจักรของพระเจ้า
For that we need to being sent into this world too.
และก็ส่งไปสู่โลกด้วยเช่นกัน
When we walk together with Jesus, we will see the miracle, and this world become the house of grace again.
เมื่อเราได้ร่วมทำงานกับองค์พระเยซูคริสต์เราจะได้เห็นพระคุณของพระองค์และนั่นคือบ้านแห่งพระคุณ
Thank you for having us, and may God bless you, and we really want to worship together.
ขอบคุณที่ได้มาอยู่ด้วยกันที่นี่แล้วก็หวังว่าเราจะได้มีโอกาสที่จะร่วมนมัสการด้วยกันอีก
Shall we pray?
ค่ะเราอธิษฐานด้วยกัน
Heavenly Father, thank you for this time to worship you together.
ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้ที่เราได้มาร่วมนมัสการด้วยกัน
We all were like the man who have been illness for 38 years nearby the Bethesda.
เราคิดถึงผู้ชายที่อายุ38 ปีที่เขาต้องทนทุกข์กับความเจ็บป่วยนั้น
Please, Lord, invite us into the house of grace to experience your grace.
เมื่อเขาไปที่บ้านแห่งพระคุณเขาได้รับประสบการณ์แห่งพระคุณจากพระองค์
May your blessing continue in this country and in this church and in this hospital.
ขอพระพรและพระคุณของพระองค์จะยังคงดำรงอยู่ในคริสตจักรแห่งนี้ในโรงพยาบาลแห่งนี้ต่อไป
Lord, please bless this hospital to make this hospital become real Bethesda, the house of grace.
ขอพระเจ้าทรงเมตตาให้โรงพยาบาลแห่งนี้จะเป็นบ้านแห่งพระคุณที่แท้จริงเหมือนอย่างที่เบธซาธา
Father, thank you again for your grace.
เราขอบพระคุณพระองค์อีกครั้งสำหรับพระคุณของพระองค์
We pray in Jesus' name.
อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
Amen. Thank you.
พระเจ้าเป็นความรัก ประจักษ์ใน พระเยซู เสด็จลงมาสู่ โลกมนุษย์ช่วยปวงชน ความรักนั้นใหญ่หลวงเปรียบห่วงน้ำกระแสช กออกรับลุงกำลัง ปุถุชน คนราคี อา เมน
พี่น้องครับผมขอใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นช่วงเวลาที่เราจะขอบคุณนะครับทีม mission จากเกาหลีที่มาเป็นพระพรให้กับเรานะครับ ก็ขอเรียนเชิญคุณหมอยุคนพัฒน์นะครับ ที่จะมีโอกาสได้กล่าวต้อนรับเนาะแล้วก็มอบของที่ระลึกให้กับทีมนะครับ
มีแปลไหม We would like to thank you very much for your coming in Thailand and especially in our hospital this day, very special for us, and you bring joy to our hospital today. The song that you sing today, especially in Thai. So we feel we family Christ in the Christ, and your story and the words of God that come to our hospital today, I think it will make me strong and have a strong to serve the Lord more, and hope your mission in Thailand this time will bring the joy and the love of God to many people in Thailand. Thank you very much.
ขอ เชิญตัวแทนนะครับจะ มารับของที่ระลึกนะครับ เชิญคุณหมอนะครับ แล้วก็จาก from Korea ด้วยนะครับ
From Korea. Small gift. This is small horse and the Korean tradition.
โอเคครับขอพระเจ้าให้พรพี่น้องทุกท่านนะครับขอบคุณพระเจ้าครับแล้วเดี๋ยวเชิญทีมผู้บริหารนะครับแล้วก็ทีม mission เราถ่ายรูปภาพด้วยกันนะครับ